บ่สมอยาก เออคันอยากกูบ่บาดอกกิน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกันกับช่องของพี วิถีพอเพียงอีกรอบนึงครับ จะมาอัปเดต กิจกรรม การเฮ็ดเกษตรผสมผสานในมื้อนี้เกี่ยวกับเรื่อง การเลี้ยงโคหรือเลี้ยงงัวบ้านเฮานี่เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งอุปสรรคในการเลี้ยงโคเลี้ยงงัวมันก็จะมีอยู่หลากหลายแล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่ ภูมิประเทศแล้วแต่ภูมิอากาศมันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้จะมาอัปเดตชีวิตของโค แม่เงินเนาะ นะครับ ชีวิตของโค แม่เงินครับผม หลังจากที่เพิ่น ได้ล้มป่วยลงพี่น้อง เฮาก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งว่ามัน เกิดจากสาเหตุใด นะครับเนาะ เนื่องจากแม่เงินเนี่ย เพิ่นเป็นงัวแม่ลูกอ่อนครับผม เป็นงัวแม่ลูกอ่อนถ้าว่าลูกน้อยก็บ่แม่นเนาะ ซึ่งลูกเพิ่นก็ได้อยู่อายุอยู่ประมาณ จะเข้า เจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วครับพี่น้อง จะเข้าเจ็ดแปดเดือนแล้ว นะครับ ก็ถือว่ารอดถ้าแม่นว่าแม่เป็นหยังไปก็ถือว่ารอดอยู่บ่เป็นหยังบ่ต้องให้นมให้หยังเสริม นะครับเพราะว่าเพิ่นก็ถือว่ากินหญ้ากินเฟืองได้แล้วนะครับ ใช้ชีวิตของงัวที่ ที่บ่เพิงพาแม่ได้แล้วนะครับในความเป็นจริง นะครับ แต่อาการของแม่เพิ่นครับมื้อวานนี้ นอน นอนเคี้ยวเอื้องแต่ว่าบ่ลุกเนาะพี่น้องเนาะ นอนเคี้ยวเอื้องแต่ว่าบ่ลุกครับผม ช่วงดึกๆอ่าก่อนสิก่อนสิถึงช่วงดึกช่วงหัวค่ำประมาณหกโมงแลงนะครับจะเอาหญ้ามาให้เพิ่น นะครับเพิ่นลุกกินหญ้าบ่ได้แต่ว่านอนเคี้ยวเอื้องอยู่ เงยหัวขึ้นอยู่ครับพี่น้องเงยหัวขึ้นอยู่แล้วก็กินหญ้าได้นะครับกินหญ้าได้ แต่ว่าช่วงดึกประมาณ สามสี่ ทุ่มผมขี่รถมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งคือเพิ่นทิ้งหัวแล้วครับ ทิ้งหัวลงนอนแล้ว ลืมได้แต่ตาแป๊บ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 เนาะ เศร้ามากก็เลยเอายา ยาคลายเส้นและกะเกลือแร่เนาะครับแคลเซียมนะบ่แม่นบ่แม่นเกลือแร่เป็นแคลเซียมฉีดเข้าเส้นเลือดเพิ่น นะครับ ร้อยซีซี แล้วก็เจาะสวาบสวงนะครับให้น้องเพิ่นเจาะสวาบสวงเพื่อให้ลมออกเพราะว่าเพิ่นนอนในท่าที่แบบตะแคง มันเกิดแก๊สเกิดลมอยู่ในกระเพาะอาหารเพิ่นครับก็ให้น้องเพิ่น แทงสวาบสวงออกเพื่อให้ลมระบายออกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ยังนอนหลับตามิบๆอยู่คือเก่าพี่น้อง ก็เป็นตาลิโตนอยู่ดอกแต่ว่าก็บ่อยากให้พี่น้องได้เห็นภาพปานใด นะครับเนาะเพราะว่า มันเป็นภาพที่หดหู่ในจักหน่อยสำหรับผู้เลี้ยงมาเนาะครับเนาะ สำหรับผู้เลี้ยงมา แต่จะพามาเบิ่ง อ่าขนาดไส้โต นี่เนาะครับเนาะ ตัวสีออกแดงตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับลูกเพิ่นนะครับก็ยังกินนมอยู่นะครับยังบ่ได้ยานมแต่ว่าก็ ก็ถือว่า อายุเพิ่นได้แล้วนะครับแม่นว่าแม่บ่อยู่นำก็ถือว่าอยู่ได้รอดได้นะครับพอกินเฟืองกินหญ้าได้แล้ว นะครับเป็นลูกตัวผู้เนาะพี่น้องเนาะลูกแรกพร้อมเด้พี่น้อง ลูกแรกนะแม่ก็เป็นแม่แรกเนาะครับเนาะยังบ่ได้สมอีกรอบสอง แต่ว่าโครงสร้างเพิ่นเป็นงัวโค้งครับผมเป็นงัวโค้งตั้งแต่ใดมานะครับกินหลายแต่บ่อ้วนเนาะพี่น้อง กินหลายแต่บ่อ้วนทายพยาธิแล้วก็คือเก่านะครับ ช่วงม่านลูกหรือช่วงท้องก็บ่อ้วนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นทรงงัวโค้งคือเก่านะครับ ก็ยังเป็นทรงงัวโค้งอยู่ นี่แหละครับเป็นลูกตัวผู้เพิ่นลูกเพิ่น ครับผสมบามันแดงครับเพราะว่าแม่เพิ่นเป็นบามันขาว เนาะ นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งอาการแป๊บหนึ่งครับผม เพื่อพี่น้องได้พบได้เจอน้ำกันนะครับ เพื่อพี่น้องได้พบได้เจอน้ำกันนะครับ น้องเพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในหน่วยนี่แหละครับอยู่ในหน่วยงานเกี่ยวกับผสมเทียมนะครับก็ นี่ครับก็ให้เพิ่นมาเบิ่งอาการให้นะครับ มาฉีด แคลเซียมเข้าเส้นเลือดให้ นะครับร้อยซีซีลองเบิ่งตามหมอเพิ่นแนะนำมารวมถึงเจาะสวาบส่วงเอาลมออกนะครับพอเพิ่นนอนท่านี่พี่น้อง เนี่ยเพิ่นจะนอนท่านี่ครับ ลมมันก็จะเกิดแก๊สเกิด เกิดเกิดแก๊สอยู่ในท้องเพิ่นปึ้งเลยพี่น้องก็เจาะออกแล้วช่วงนึงครับนี่แต่ก็ยังขึ้นอีกอยู่คือเก่า นะครับ จะด้วยการขาด สารอาหารบ่เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งหญ้าก็อึดกินแน่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากจะเน้นเป็นเฟือง นะ ส่วนมากจะเน้นเป็นเฟืองให้เพิ่นนะครับ โครงสร้างจะจอยแห้งเนาะพี่น้องเนาะเหมือนเพิ่นเบิดแห้งนะครับ เหมือนเบิดแห้งโครงสร้างง่วมจอย ครับ แต่ก็มาให้เกลือแร่ให้แคลเซียมเพิ่น ฉีดยาคลายกล้ามเนื้อให้เพิ่นนะครับ ก็รอเบิ่งอาการครับ เฮาก็ได้แค่รอนะครับว่าเพิ่นจะ ได้รับ แคลเซียมไปแล้วนี่ เพิ่นจะมีอาการดีขึ้นบ่แต่ว่าถ้าเห็นเห็นก็ยังอยู่ทรงทรงครับอาการยังทรงอยู่ นะครับก็มีดิ้นเป็นบางจังหวะแต่ว่าก็ดิ้นแบบ แบบดิ้นเอาตัวรอดหรือดิ้นจะลุกกับบ่แม่นนะครับ ก็เหลือแต่ลูกเพิ่นครับถ้าแม่นเพิ่นบ่ยัง เหลือแต่ลูกเพิ่นแต่เป็นลูกตัวผู้นะครับบามันแดงออกมาลักษณะนี้แหละครับแม่สีขาวล้วน สีขาวล้วนเนาะครับ ลูกก็เลยออกมาแน่นี่ผสมเทียมนะครับจากในเจ้าหน้าที่ในหน่วยเขานี่แหละ น้องที่เพิ่นดูแลให้เมื่อกี้นี่แหละครับ นะครับเพิ่นผสมเทียมให้นี่ครับใส่บามันแดงเข้าไป นะครับก็ให้ลูกได้ดีอยู่ได้พี่น้องแต่ว่า โครงสร้างแม่เพิ่นบ่อำนวยปานใดเนาะ อืม ก็ ภาวนาให้เพิ่นรอดน้ำกันครับผม ให้เพิ่นได้กลับคืนสู่สภาพภาวะปกติของเพิ่นซะ นะครับแต่ว่าก็ด้วยเหตุสุดวิสัยเนาะเฮาก็ซอยได้เต็มที่นะครับผู้เลี้ยงมาก็รีโตนคือกันอยู่ นะครับนี่คือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งเนาะพี่น้อง อีกกิจกรรมหนึ่งในการเลี้ยง เลี้ยงโคหรือการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน นะครับที่พยายามจะส่งเสริมให้พ่อแม่พี่น้อง อ่า ได้นำไปเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ แต่ว่าเหตุสุดวิสัยเกี่ยวกับโรคกับภัยเฮาก็ ก็ว่าบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะทุกคนก็ต้อง เกิดแก่เจ็บตายก็มีเป็นธรรมดาเนาะ ครับผม อ่ามื้อนี้ก็พบกันในคลิปของการดูแลวัวเนาะครับเนาะ ก็พยายาม ในช่วงนี้ครับวัวราคาถูกนะครับก็ดูแลปานใดก็ให้ดูแลให้ดีนะครับ หญ้าบ่มีก็เสริมด้วยอาหารข้นหรืออาหารเม็ด หรือเป็นห้ำเป็นพวกนี้ก็ได้ครับเพื่อให้เพิ่นได้ ยืนระยะได้ในช่วงฤดูแล้งเนาะ ถ้าช่วงฤดูฝนมาอยู่ในหน่วยพร้อมเป็นหน่วยงานครับพื้นที่ที่ผมเลี้ยงคือเป็นหน่วยงานนะครับถ้าหน้าแล้งนี่ขึ้นเบิดหญ้าเลยพี่น้อง แต่ถ้าหน้าฝนมาก็อาจจะมีหญ้าหลายขึ้นนะครับงัวก็จะอุดมสมบูรณ์อ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นนะครับฝากไว้นะครับกับคลิป ของการเลี้ยงงัวการดูแลรักษางัวเนาะพี่น้องเนาะ อ่า มื้อนี้ก็ขอฝากไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพีวิถีพอเพียงเลยนะครับสวัสดีครับ